เรา no name อ่ะเรา new comer new player ผมเปลี่ยนใหม่
ครับ
I am new leader แล้วฉันจะต้องทำไงเพื่อเป็นผู้นำคนเหล่านี้ให้ได้
ผู้ชายคนหนึ่งจากเป็นแค่เด็กล้างจานในโรงแรม ขึ้นมาเป็นบอยขึ้นมาเป็นผู้จัดการโรงแรม แล้วกล้าทิ้งเงินเดือนเป็นแสนๆครับมาเริ่มต้นกับธุรกิจที่ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า มีสินค้าแล้วเนี่ยแต่ไม่มีคนซื้อเลย
พูดง่ายปีแรกอาจารย์ผมแทบไม่มีรายได้เลยผมไม่มีความรู้ zero knowledge แต่เราต้องทำตัวเองให้รู้ในเรื่องที่เรากำลังทำเนี่ยที่สุด
วันนี้เขามียอดขายปีแรก 10 ล้าน ปีที่ 2 20 ล้าน และปีนี้ครับจะไปแตะ 100 ล้าน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาคุยกับคุณจีแห่ง PicoAlive แล้วคุณจีกับ PicoAlive นี้คืออะไรธุรกิจของเขาประสบความสำเร็จมาได้ยังไง วันนี้ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งเราสอนเสร็จแล้วนักศึกษาก็เอาความรู้ไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบ บางทีเราเชิญคนเก่งๆมาสัมภาษณ์ให้ฟังในคลาสเนี่ยความรู้มันถูกจำกัดอยู่แค่ตรงนั้น ซึ่งเราเสียดายนะครับ วันนี้ผมเลยเชิญมาให้เขาได้มาเล่าให้เราฟังในช่องนี้นะครับ ฉะนั้นวันนี้จะเป็นยังไงไปฟังกัน แต่ก่อนไปฟังนะครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับและถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็สนับสนุนกันได้ง่ายๆนะครับแค่กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้มันจะทำให้คนอื่นๆเห็นคลิปวิดีโอนี้กันมากขึ้นครับขอย้อนกลับไปตอนที่เราเริ่มทำธุรกิจเรารู้แล้วว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ครัวเรือนน่าจะได้ประโยชน์
ครับ
แต่หลายธุรกิจบนโลกใบนี้ครับคิดว่าสินค้าตัวเองดีแต่ไม่สามารถทำให้ลูกค้าเชื่อใจได้
ครับ ครับครับ
สุดท้ายก็ขายไม่ได้ธุรกิจก็เจ๊งไป
ครับ ครับ
คุณจีน่าจะผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันไหมครับ
ผ่านมาครับอาจารย์คืออันนี้เป็นจุดที่เรียกว่าเป็น pain point เลยสำหรับทุกๆธุรกิจส่วนตัวของผมเองผมตระหนักดีครับอาจารย์ว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มันแบบว่าลูกค้าเชื่อเราก็เลยเริ่มทำตัวเองเอาเป็น CEO branding นั่นหมายความว่ากว่าลูกค้าจะเชื่อใจเราอ่ะเราไป test เราไปเรียกว่ามีรีวิวผ่านกระบวนการทดสอบอย่างมากมาย before after แล้วเห็นผลแล้วเอาตัวเองลงไปคลุกกับตรงนั้นจริงๆพอมันเห็นผลปุ๊บประสบการณ์ของเรารีวิวของเราจากลูกค้าของเราเราก็เริ่มเอาจากตรงนั้นแหละครับเริ่มที่จะสื่อสารทางออนไลน์ใครอยากท้าพิสูจน์ให้ฟรีเอาไปให้ฟรีทดลอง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 จนกระทั่งเขา feedback แล้วเขากลับมาซื้อซ้ำอันนี้คือกระบวนการแรกที่ผมทำเลยแล้วปรากฏว่าการซื้อซ้ำมันเยอะมากเพราะเขาประทับใจเรียกว่าไปช่วยเขาแก้ปัญหาได้พูดง่ายปีแรกอาจารย์ผมแทบไม่มีรายได้เลย
คือเริ่มทำสินค้ามาผลิตสินค้ามีสินค้าแล้วเนี่ยแต่ไม่มีคนซื้อเลย
เหตุผลแรกเลยคืออาจารย์ผมไม่มีความรู้คุณจบด้านไหนมาคุณเรียนรู้เรื่องนี้คือ zero knowledge ทั้งนั้นทั้งนี้ครับอย่างแรกเลยไม่รู้ไม่เป็นไรแต่เราต้องทำตัวเองให้รู้ในเรื่องที่เรากำลังทำเนี่ยที่สุดดังนั้นผมกล้าท้าเลยว่าถ้าในเกี่ยวกับธุรกิจนี้ณตอนนี้ผมมีความรู้ไม่แพ้ใคร เขาซื้อเราเพราะเขาเชื่อในสิ่งที่เราเป็น
ครับ
ถ้าเราบอกว่าดีดนิ้วหาย ดีดนิ้วกลิ่นหาย มันต้องเป็นอย่างนั้น เราทดสอบแล้วทดสอบอีกกับหลากหลายสถาบัน ในขณะที่ทำไปผมก็เรียนรู้จากอาจารย์หลาย ๆ ท่าน เรียนรู้จากที่ปรึกษาหลายท่าน แล้วมันเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งไม่มีใครทำได้ ดังนั้นเราเองรู้ดีที่สุด และสุดท้ายเมื่อเราเป็น expert ผมก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาเขาได้ ผมไม่ได้เก่งทุกเรื่อง แต่ผมโคตรเก่งในเรื่องที่ผมทำเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
หนึ่งในสิ่งที่ผมเห็นว่าคุณจีทำได้ดีเนี่ยก็คือในปีแรกเราไม่ได้มียอดขายคุณจีบอกว่าเขาจะซื้อได้เขาจะเชื่อได้เขาจะยอมจ่ายเงินได้มันต้องมีความเชื่อที่ได้เห็นคือแบรนด์คือความเชื่อถือความเชื่อถือของคุณจีเนี่ยแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับถ้าเมื่อกี้สังเกตได้1คือ
ครับ
CEO ใครเป็นคนมาพูดถ้าสมมติ CEO เป็นใครก็ไม่รู้เก่งก็ไม่เก่งมาพูดจะเชื่อไหมฮะไม่เชื่อแต่ว่าวันนี้คุณจีบอกผมก็ต้องทำ personal brand ก็คือ CEO branding
ครับ
ว่าผมรู้ลึกรู้จริงแต่ตอนแรกไม่ได้รู้ลึกรู้จริงก็ลงไปศึกษาลงไปคลุกคลี
ครับ ครับ
จน CEO คนนี้พูดกี่ทีคนก็เชื่อละว่าทำไมบ้านคุณเหม็นฟังคุณจีเสร็จเชื่อเลยนะ
ครับ ครับ
นี่คืออันแรกกับอีกอันนึงคือแบรนด์ของสินค้าเมื่อกี้เป็นแบรนด์ของบุคคลจะทำยังไงให้คนเชื่อว่าสินค้านี้มันดีก็ฉันพูดตัวเองไม่ดังฉันเอาไปให้คนอื่นที่น่าเชื่อถือมาพูดให้ก็เป็นพวกใบรับรองแบบนี้แหละฮะ
ครับ ครับ คือมันทำคู่กันครับ ทั้งตัวเรา branding เราก็พัฒนาตัวเรา แล้วก็สินค้า branding เพราะเป้าหมายของเรา เราไม่ใช่แค่กลุ่มลูกค้าตามบ้านทั่วไป เราต้องการกลุ่มเป้าหมายที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ บริษัทมหาชน อันนี้นั่นคือเป้าหมายของเราที่เราจะเข้าไปถึงกลุ่มนั้น แต่สิ่งที่ผมเห็นโอกาสก็คือ ในตลาดอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยมีอยู่มากมายกว่าเป็นหลายหลายหมื่นแบรนด์ แต่ไม่มีสักแบรนด์ครับที่บอกว่าสามารถกำจัดกลิ่นใน1นาทีแบบนี้ได้ ในยี่ห้อในตลาดผมก็เลือกมาครับ top 5 1 2 3 4 5 มีอะไร ผมก็benchmark กับเขาทำ checklist เลย ตึ้ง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 มีอะไร ผมบอกเขาถ้าคุณมี 10 ผมจะมี 20 ซึ่งผมรู้แล้วว่าผมเด่นกว่าเขายังไง แล้วผมก็ differentiate ให้กับทางบริษัทต่างๆ ถ้าเกิดคุณบอกใช้ยี่ห้อนี้อยู่ แต่ปัญหายังอยู่คำถามของผมคือใช้ไปทำไม ใช้ไปเพื่อใช้แล้วไม่ได้แก้ปัญหา จุดเด่นของผมก็คือว่ามันแก้ปัญหาได้เรียกว่าเป็น total solution อย่างแท้จริง
ครับ
แต่จุดท้าทายของผมก็คือว่า เอ๊ะ เรา no name อะเรา newcomer new player แต่คราวนี้ผมเปลี่ยนใหม่
อา ครับ
I am new leader นี่คือสิ่งที่ผมคิด คราวนี้พอใส่ mindset อย่างนี้ มันจะต้องคิดว่าแล้วฉันจะต้องทำไงเพื่อเป็นผู้นำคนเหล่านี้ให้ได้ เราก็เริ่มใช้เอาตัวเองไปดีลทุกงาน ปิดการขายเองทุกงานกับผู้บริหาร ซึ่งงานแรกที่ผมภูมิใจมากเลย กับบริษัทมหาชน CPO 7-Eleven หมื่นกว่าสาขา เป็นลูกค้าของเรา สิ่งที่ 7-Eleven เขาต้องการคือเขาต้องการ go green เขาไม่ต้องการการใช้สารเคมี เขาไม่ต้องการใช้พลาสติก ปรากฏว่าของเราไปทำให้เขาตอบโจทย์เรื่องการ go green เรื่องผลลัพธ์ของเขาได้ทั้งหมด ซึ่งเขาบอกไม่น่าเชื่อว่ามันทำได้ ผมรู้อยู่แล้วครับว่าในตลาดเนี่ยมันมีผู้เล่นที่เขาผูกขาดตลาดเนี่ยมานานนะครับ แต่ผมยังมองเห็นโอกาสว่า Product ของผมเนี่ยมันเป็น solution ถ้าวันนั้นผมคิดว่าเออ มันไปไม่ได้หรอก เราคงสู้เขาไม่ได้ ผมก็คงยอมแพ้แต่รู้ไหมครับ หลังจากที่ผมได้ไปเรียนก็บอกเลย ก็เรียนกับอาจารย์นพนี่แหละ ในคลาสที่เรียนก็คือเรียกว่าเป็น innovative จุดที่ทำให้ผมได้ contract เป็นหลักหลายล้านเป็นทั้งปี แล้วทำให้ผมคิดใหญ่ เพราะนวัตกรรมจากความคิดของผมเนี่ยมันเปลี่ยนก่อนนะครับ และนวัตกรรมของ Product เนี่ยมันเปลี่ยน ซึ่งตรงนี้มันคงไม่มีใครที่จะอธิบายได้ดีมากกว่าอาจารย์นพอะครับ ดังนั้นผมว่าให้อาจารย์นพพูดให้ฟังดีกว่านะครับ
ขอบคุณนะครับคุณจีให้เกียรติมากที่เราคุยกันไปในคลาสแล้วกันเนาะ
ครับ
มันมีอยู่คำศัพท์หนึ่งเราเรียกว่า innovator's dilemma นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นทฤษฎีที่คิดโดย professor Clayton Christensen ซึ่งก็เป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ที่
ครับ
Harvard มันเป็นทฤษฎีที่บอกว่าทำไมบริษัทใหญ่ๆที่อาจจะชื่อเสียงดีมีเงินเยอะมีเงินหนา
ครับใช่
แล้วก็มี connection ดีๆกับบริษัทลูกค้านะแต่สุดท้ายเขาพ่ายแพ้ให้กับคนที่เป็นผู้เล่นรายใหม่ได้
ครับ ครับ ครับ
คิดในเชิงกลับกันครับเราเป็นผู้เล่นรายใหม่เราเป็นธุรกิจเล็กๆเราเห็นว่าโอ๊ยคนอื่นนะเขาครองตลาดหมดแล้ว
ครับ ครับ
เราจะเข้าไปแข่งยังไงให้เราได้ส่วนแบ่งตรงนั้นมา
ครับ ครับ
ถ้าคุณบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้ผมจะบอกว่ามันมีคำตอบอยู่ในทฤษฎีข้อนี้ก็คือ
ครับ
Innovator's Dilemma คุณสามารถไปศึกษากันต่อได้นะครับแต่ว่าผมบรีฟให้ฟังเร็วๆในคลิปนี้ก็คือในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยบางทีเขามีต้นทุน
ครับ
ในการทำบางอย่างที่มันสูงอยู่แล้ว
ครับ
นะยกตัวอย่างให้เห็นภาพที่สุดเลยเช่นสมมุติผมเป็นค่ายโทรศัพท์เป็นเครือข่ายโทรศัพท์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานะตอนที่ผมเริ่มเดินสายโทรศัพท์เนี่ยให้ทุกบ้านมีโทรศัพท์
ครับ
คุณจีคิดว่าใช้เงินเยอะไหมครับ
โอ้มหาศาลครับอาจารย์
พันล้านไม่รู้หมดไหม
โอ้เป็นหมื่นเลยอาจารย์ครับ
ใช่นั่นคือต้นทุนเขาสูง
ครับ
กว่าจะมีคนโทรหากันได้ถูกไหมผ่านไปกี่ปีกี่ปีคนรุ่นใหม่อย่างเราอย่างคุณจี
ครับ ครับ
บอกว่าเอ๊ะตอนนี้มันมีอินเทอร์เน็ตนี่
ถูก
ผมอยากทำแอปพลิเคชันให้คนโทรหากันได้
ใช่
ในวินาทีเดียวคุณต้องลงทุนเป็นหมื่นล้านไหมมันไม่ต้องวันนี้อาจจะมีเงินแค่หลักพันพันบาทนะก็สามารถทำได้แล้ว
ถูก ไม่ต้องครับ ใช่ ถูกต้องครับ
นี่คือตัวอย่างหนึ่งของเรื่อง Innovator Dilemma ครับว่ามันมีที่ที่ทำให้คนรุ่นใหม่อย่างเราเนี่ยสามารถเอาชนะคนรุ่นเก่า
ครับ
มันก็คือเหตุผลว่าทำไมบริษัทรุ่นเก่ายุคเก่าที่อาจจะผูกขาดตลาดมาก่อนกินตลาดได้เยอะมาก่อนแต่สุดท้ายเขามีโอกาสที่จะแพ้เราถ้าเราเล่นเกมได้เป็น
ใช่ครับอาจารย์ ผมบอกเลยผมมาเรียนกับอาจารย์นพผมลงทุนหลักแสน ผมได้ยอดขายหลักร้อยล้าน แค่นี้เองครับกับความรู้
โอ้โหคุณจีน่ารักมากขอบคุณครับ
<laughs>
แล้วอย่างนั้นอยากถามเลยครับว่าจากในวันที่เรามียอดขายเป็นแค่หลักล้านหรือว่าหลักสิบล้านมันกระโดดมายังไงครับปีนี้ที่เป็นร้อยล้านเพราะเราเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าเหรอหรือว่าเราหา
ครับ
partner แนวไหน
อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่ผมไปเรียนคลาสที่อาจารย์สอนก็คือเราหาคู่ค้าไม่ใช่คู่แข่ง ผมก็ connection กับกลุ่มใหญ่ๆ หลักการของเราคือเราเอา solution นี้ไปให้เขาแก้ไขปัญหาไม่ได้ เราไม่เอาตังค์ซึ่งมันเป็น solution ที่เขาปฏิเสธไม่ได้ พิสูจน์ได้ทุกแง่ทุกมุม มีงานวิทยาศาสตร์ พอเขาเห็นโอกาสเราได้พิสูจน์ให้เขาเขาเชื่อเรา พอเราไปคบกับ big big คนนี้ก็ big คนนี้ก็ big เขาก็เชื่อมต่อหาเรา มันก็เลยเป็นก้าวกระโดด ซึ่งตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ Amazing มาก แม้แต่บริษัทผมเล็กๆ แต่บริษัทมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทบำบัดน้ำเสียยักษ์ใหญ่ ก็ เอาเราไปอยู่ในความร่วมมือทำงานด้วยกัน เรียกว่าเป็นคู่ค้าไม่ใช่คู่แข่ง มันกลายเป็นอะไรที่ทำให้ทั้งแบรนด์ของผมเนี่ยกับแบรนด์ใหญ่ไปกันได้ ซึ่งอันนี้เราก็รู้สึกว่า happy มากซึ่งท่านเหล่านั้นได้ให้ความสำคัญ
โอ้โหภูมิใจครับภูมิใจสุดยอดยินดีด้วยล่วงหน้าครับ
ครับทุกบริษัทนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณอาจารย์นะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยผมคิดว่ากับการที่มันโตอ่ะมันไม่ใช่ว่าเพราะผมเก่ง มันเป็นเพราะว่าผมเปลี่ยนตัวเอง กล้าที่จะไปเรียนกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง เพราะถ้าผมไม่ออกไปเปลี่ยนตัวเองบนโลกข้างนอก ผมก็จะอยู่เหมือนเดิม คิดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมผลลัพธ์ก็เท่าเดิม แต่วันนี้ผมคิดใหม่แล้วมันใหม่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  มัน disrupt ตัวเองแล้วก็รีเมคตัวเองอยู่ตลอดเหมือนที่อาจารย์สอน อาจารย์รู้ไหมว่าในช่วงระยะเวลาแค่เดือนเดียว อันเนี้ยผมได้ยอดขายได้contract และ quotation on hand อยู่ จริง ๆ แล้วผมอยากบอกปีหน้าเนี่ยคือของผมยอดไม่ต่ำกว่า 300 ล้านอาจารย์
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่แค่100
โอเค
แล้วข้อสำคัญคือ Product ของผมนะครับมันเป็น Product ที่เปลี่ยนโลกจริง ๆ เราจริงใจจริงจัง แล้วก็เข้าใจ pain point ทุกกระบวนการทุก operation เงี้ยก็ต้องบอกเลยว่าคำว่า empathy นอกจากหลาย ๆคำที่ได้จากคลาสของอาจารย์คือ empathy คำหนึ่งเนี่ยผมอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าหน่อย empathy มันคืออะไรเป็นการ refresh ผมด้วย
อ๋อ โอเค ถ้าเอาเร็วๆนี่คือ มันมีศาสตร์ตั้งต้นนะครับมาจากคำว่า
ครับ
architecture
ครับ
ซึ่ง architecture เนี่ยคือคนที่เป็นสถาปนิก
ครับ
คุณนึกออกนะ คุณลองจินตนาการก่อนถ้าคุณเป็นนักธุรกิจเป็นนักการตลาด
ครับ
เวลาเราจะคิดว่าจะทำอะไรเนี่ยมันจะคิดจากหัว
ครับ
เฮ้ยอันนี้น่าทำอันนั้นน่าทำถูกไหม
ครับ ครับ
แล้วนี่คือสาเหตุหลักๆที่นักธุรกิจหลายคนใช้คำว่าเจ๊ง
ครับ
เจ๊งเพราะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันจะดี แต่สุดท้ายลูกค้าไม่ได้คิดด้วย
ถูก
สิ่งที่น่าสนใจมากๆคือคำว่า empathize เนี่ยคนที่เป็นสถาปนิกเนี่ยจะรู้จักกัน เพราะเขาจะมีเคมีบางอย่างมี DNA ในการไปสัมภาษณ์ในการไปคุย
ครับ
เช่นสมมติผมจะออกแบบบ้านให้คุณจี
ครับอาจารย์
ผมเนี่ยจะไม่ใช่การเดินไปแล้วบอกคุณจีบ้านคุณจีควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่มันคือการถามคุณจีก่อน
ครับ ครับ
คุณจีอยู่กี่คนเหรอ
ครับ
มีคุณพ่อคุณแม่สูงอายุไหมโอ้ถ้ามีคนสูงอายุงั้นบันไดผมจะออกแบบแบบนี้ให้โอ้งั้นมีห้องนอนชั้นหนึ่งดีไหม
ครับ ครับ ครับ
แล้วคุณจีเลี้ยงสัตว์ไหมครับ
ครับ
แล้วแถวนี้เนี่ยคุณจีเคยมาอยู่มาก่อนไหมถ้าไม่เคยอยู่มาก่อนมันมีกลิ่นเหม็นไหมครับตอนมันมีกลิ่นขยะโชยมาจากทางไหน
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
อ๋อคุณจีไม่เคยรู้เหรองั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเนี่ยไปสัมภาษณ์เพื่อนบ้านมาให้
ครับ
สุดท้ายผมรู้แล้วอ๋อกลิ่นเหม็นจากกองขยะเนี่ยมันลอยมาทางทิศตะวันตกทุกเย็นเลยงั้นทางทิศตะวันตกผมจะได้ไม่ต้องสร้างหน้าต่างให้
ครับ ครับ
พวกนี้คือการพยายามทำความเข้าอกเข้าใจ
ครับ
empathy แปลว่าเข้าอกเข้าใจ
ครับ
ซึ่งหลายคนบอกผมเข้าใจลูกค้าอยู่แล้ว
ครับ
ไม่จริง
แต่มันไม่ลึก
ไม่จริง
แล้วจากที่อาจารย์สอนเคสแบบเนี้ยผมอะเอาไปดีไซน์แล้วก็วางแผนเหมือนสถาปนิกเลยว่าปัญหาของเขาคืออะไร แล้วคิดแบบ 360 เฉพาะในองค์กร แล้วคิดด้วยว่าภายนอกองค์กรเขาจะต้องเผชิญอะไร เรียกว่าเป็น architecture แล้วก็ดีไซน์ให้กับเขา
โอ้สุดยอดนะ
จากที่เรียนตรงนี้เลย
สุดท้ายแล้วก่อนจะปิดเทปวันนี้
ครับ
สินค้าของคุณจีที่ยอดขายเนี่ยเป็นหลักล้าน10 ล้านแล้วโดดขึ้นมา100 ล้านแล้วปีหน้า300 ล้าน
ครับ
มันคืออะไรครับทำไมมันถึงได้รับความนิยมขนาดนั้น
นี่เลย ส้วมเต็มส้วมตันห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็นท่อไขมันบ่อดักไขมันเต็มตัวนี้ครับตัวสร้างชีวิตผมเลยตู้เย็นใส่ทุเรียนเข้าไป10ลูกก็จะไม่เหม็นห้องนอนออฟฟิศทำงานตู้เสื้อผ้าตู้รองเท้าในรถมันไม่มีกลิ่นเลยคุณไม่ต้องการน้ำหอมหรือคุณไม่ต้องการกลิ่นอะไรมากลบกลิ่นแต่คุณต้องการอากาศบริสุทธิ์ตัวนี้ครับเปลี่ยนชีวิตจริงๆฮะอาจารย์
ซึ่งอันนี้คือที่ที่ห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อปั๊มน้ำมันซื้อไปใช้เพื่อดับกลิ่นเหมือนกัน
อันนี้กำลังจะ sign contract กับ
โอ้โห
ร้านอาหาร chain เรียกว่า chain ร้านอาหารชั้นนำอะครับโรงแรมชั้นนำใช้ของเราเป็นลูกค้าของเราเรียกว่าเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบผงอันนี้แบบผงอาจารย์ก็ใช้แล้วอันนี้นะ
อ่าฮะ โอ้ <laughs> ใช้อยู่ใช้อยู่
ดีดนิ้วถ้ากลิ่นไม่หายคืนตังไปเลยแต่ถ้าหายก็เป็นลูกค้ากันยาวๆย่อยไขมันไม่ต้องดูดซ่วมครับแล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมีทำความสะอาดจริงๆแล้วผมทำเรื่องบำบัดน้ำเสียเยอะนะอาจารย์ผมไปบำบัดบึงบำบัดคลองทำอะไรโอ้โหให้กับหน่วยงานของรัฐเนี่ย
อ๋อเหรอ
มหาศาลเลยอาจารย์เป็นร้อยๆไร่เลยเปลี่ยนจากน้ำเน่าอ่ะเป็นน้ำใสๆเลยบ่อปลาคงบ่อปลาคาร์ฟเนี่ย
ด้วยพวกเนี้ยนะ
ด้วยนวัตกรรมพวกนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเรามีนวัตกรรมเดียวกันนะครับก็บึงใหญ่ๆลอยกระทงไม่ได้ผมก็ไม่ทำให้ลอยได้
อ๋อ ไม่เท่
ทำฟรีก็เยอะนะครับทำให้วัดนะถ้าเป็นวัดที่ไหนติดต่อผมเข้ามาผมทำให้ฟรีอันนี้คนรักแมวอันนี้ฮิตมากอันนี้ขายดีมาก
ไม่เอา อันนี้ดีจริงอันนี้ดีจริง
pain point เกิดจากอันนี้เรื่องตลกให้ฟังคือไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนผัวเมียเขาอยู่ด้วยกันอยู่กันมา10 ปีไม่เคยมีลูกแต่มีลูกคือแมว12ตัวซึ่งแมวก็ส่งกลิ่นโคตรเหม็นเลยผมก็เข้าไปคือเขามีทรายแมวแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนทรายแมวแล้วก็เหม็นขี้แมวก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาให้เขาไปผสมกับทรายแมวแล้วปรากฏว่าผสมเข้าไปดีดนิ้วฉี่กลิ่นมงกลิ่นแมวอะไรทุกบ้านไม่มีจากที่เป็นภูมิแพ้กันทั้งบ้านก็ไม่เป็นกันแล้วทั้งแมวทั้งผัวทั้งเมียครับ
ครับไปอุดหนุนได้ที่ไหนครับคุณจีฝากช่องทางเลยเดี๋ยวแฟนๆรายการเรา
ก็จริงๆแล้วเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www.picoalive.com นะครับ
ใครสนใจอุดหนุนคุณจีก็เข้าไปในเว็บไซต์นะครับวันนี้ผมว่าเวลาสมมาพาควรแล้วนะก็
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามพวกเราฟังมาจนจบนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่เราจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันแล้วเหมือนเดิมครับอยากจะสนับสนุนพวกเราก็สนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆโดยการแค่กดไลค์คอมเมนต์นะครับแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยมันจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปวิดีโอของผมมากขึ้นและจะครั้งหน้าอยากให้เล่าเรื่องไหนให้ฟังอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครบอกกันไว้นะครับเดี๋ยวจะหาโอกาสไปเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ผมกับคุณจีไปกันก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ